ไป 4 3 2 3 4 4 4 และ เปลี่ยนมือ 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 เปลี่ยนเป็นมือซ้ายค่ะ2 3 4ถูกแล้ว เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ2 3 4ค่ะ พร้อมไป2 3 4 3พร้อมกัน เอาไม่กดดีๆกดดีๆแคล่ากดดีๆพร้อม พร้อม พร้อม ชูต่อค่ะ เดี๋ยวจะจบแล้ว3 3 3 2 3 3และ4นับ1 2 3 4โอเค